โรซาเลียก็โอเคนะ ก็โอเคแหละ หลังจากได้ test อะไรหลาย ๆ อย่างมาหนึ่งวันเต็มเนี่ย โรซ่าค่อนข้างจะโอเคในหลาย ๆ สายเลย แต่มันก็แค่โอเคอะนะ balance ตามที่ สี่ ดาวควรเป็น และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง first impression ของโรซ่าและหลาย ๆ สายที่เธอสามารถเล่นได้กัน ก่อนอื่นเราไปดูคลิปของสายที่ผมคิดว่าดีที่สุดของโรซ่ากันเถอะ
話が通じないなら。
この瞬間、お前、これ。
料理の時間だよ。
おとなしくしやがれ。全力攻撃。風邪ひくなよ。おとなしくしや。
師匠の技を食らいなさい。ゴバ。
こいつはどうだ。
สวัสดีครับ ผม Arcanonz เอง นี่จะเป็นแค่คลิปอธิบาย first impression นะครับ ในอนาคตอาจจะมีคลิปไกด์มาเพิ่ม แต่ก็อยู่ที่ว่าทุกคนอยากได้ไกด์หรือเปล่านะ เพราะผมคิดว่าตัวละครนี้ไม่ได้มีไกด์อะไรที่แปลกใหม่มาก บิวเหมือนเหมือนทุกๆตัวที่เคยมีมาในเกมนี่แหละ แต่ถ้าใครอยากได้ไกด์หรือยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ โอเค เราไปเข้าเรื่องเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเอาไปเทียบกับฝาแฝดอย่างเคย่าเนี่ย เรามาดูในสายที่เทียบกันไม่ได้ก่อน นั่นก็คือ Physical Carry หรือสายกายภาพนั่นเอง ถ้าสั้นๆก็คือโรซาเลียเป็น carry สายกายภาพที่โอเค ไม่ได้กระจอกเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่top tier ของสายกายภาพอยู่ดีนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เป็นตัวที่ใช้หอกเนี่ย เราสามารถใช้ Crescent Pike อาวุธสุดเทพได้ แต่ถ้าเทียบกับตัวที่ใช้หอกเหมือนกันอย่างเซียงหลิงหรือจงหลีสองตัวนี้ก็ยังเป็น Crescent Pike carry ที่แรงกว่าอยู่ดี เหตุผลก็คือ Crescent Pike เป็นอาวุธที่ดีมากๆ และจะดีขึ้นมาอีกถ้าตัวละครที่ใส่มี hit count เยอะ hit count คือจำนวนครั้งที่ตัวละครโจมตี ถึงแม้จะไม่แรงเนี่ย แต่ถ้ามีฮิตเยอะๆอย่างท่าแทงของเซียงหลิง หรือท่าเตะหอกของจงหลีเนี่ย มันจะทำให้passive ของ Crescent Pike ติดรัวๆ ซึ่งมันแรงมากๆนะแต่โรซ่านั้น hit count ไม่เยอะเท่า แต่ถึงอย่างนั้น motion value ของโรซ่าก็ยังอยู่ในระดับที่โอเค เราสามารถเล่น Physical Carry ได้เช่นกัน แค่มันยังไม่แรงเท่าตัวที่ผมพูดมาเนี่ยฉะนั้นใครที่อยากเล่นสายนี้ก็เต็มที่เลยครับ ส่วนสาย carry อีกสายนั้นก็คือ Freeze Carry สายนี้คือสายเดียวกับเคย่าในคลิปที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ในทีมนี้เราจะเล่นคู่กับชงหยุน เพื่อเปลี่ยนการโจมตีปกติให้เป็นน้ำแข็งนะครับ ข้อดีของทีมนี้คือการที่มอนนั้นติดแช่แข็งตลอดเวลาทำให้เราเล่นสบายมากๆ จนแทบไม่ต้องมีตัว heal ก็ได้ เราใส่สิงฉิวเข้ามาเพื่อ freeze แล้วก็ตีสบายๆเลยทีมนี้ ถ้าเทียบ motion value ของการโจมตีปกติแล้วเนี่ยสองตัวนี้มี motion value ที่ใกล้เคียงกันมากๆ โดยที่เคย่าแรงกว่านิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นนะฮะและแน่นอนโรซ่าในทีมนี้ก็ยังเป็นทีมที่โอเค สามารถเล่นได้นะครับ ไม่ใช่ทีมที่แย่เลย แต่ถ้าเราไม่แคร์เรื่องโรซ่าเนี่ยเราอยากจะเล่น freeze comp ผมก็ยังแนะนำให้เล่นเคย่ามากกว่าอยู่ดีนะ แต่ถ้ามีการอยู่แล้วก็ไปการอยู่เถอะนะสำหรับโรซาเลีย carry เนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ชอบตัวละครนี้แล้วกัน นี่ไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะครับ แต่ก็สามารถเล่นได้อยู่ในระดับที่ดีใช้ได้เลย ต่อไปเรามาพูดถึงตำแหน่ง sup carry กัน และแน่นอนว่าตอนนี้เราต้องมาที่แบบหนึ่งต่อหนึ่งกันเลยกับเคย่านะ เพราะ สอง ตัวนี้มีความเหมือนกันมากๆ สกิล E ที่มี cooldown หก วิเท่ากัน Generate Energy เท่าๆกันนะฮะ ulti cost เท่ากัน cooldown เท่ากันอีก สั้นๆสำหรับโรซ่า sup carry เนี่ยก็คือถ้าพูดถึง ซี ศูนย์ นะ raw damage ของโรซ่านั้นค่อนข้างจะด้อยกว่าเคย่าใช้ได้เลย skill E ของโรซ่านั้น damage นั้นแรงกว่า แต่ก็แรงกว่านิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะฮะ แต่ ulti เคย่านั้นแรงกว่ามากถ้า ซี ศูนย์ เทียบ ซี ศูนย์ นะ และถึงเรามีโรซ่า ซี สอง เนี่ยก็ยังไม่แรงเท่าเคย่า ซี ศูนย์ อยู่ดีนะครับสำหรับ ulti สิ่งที่โรซ่ามีแต่เคย่าไม่มีมี สอง อย่างนะครับหนึ่งก็คือการ buff crit rate ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ buff เยอะเท่าไหร่นะครับ เว้นแต่เราจะบ้า build crit rate หนักๆสองก็คือบูบา <coughs> มามาจริงจังละ จริงๆโรซ่าเนี่ยมีข้อดีที่เคย่าไม่มีอยู่อีกนะฮะ ซึ่งเราไปไล่ดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นโรซ่านั้นหากลุ่มดาวง่ายกว่าเคย่ามากๆ แน่นอนว่าเคย่า เค สอง ทำให้เคย่าเก่งขึ้นมากๆ แต่ว่ามันหายากสิ ฉะนั้นโรซ่า ซี สอง หาง่ายกว่ามากๆ และมันเป็นกลุ่มดาวที่ดีเยี่ยมที่สุดสำหรับตัวนี้แล้วแหละ ซี หนึ่ง ทำให้เราแรงขึ้นซึ่งก็ดีเลย ซี สอง เพิ่มเวลา ulti ซึ่งถึงมันจะ damage ไม่เท่าเคย่าอยู่ดีเนี่ย แต่ว่าเราได้ระยะเวลาเพิ่ม ซึ่งทำให้ ulti มีระยะเวลามากกว่า ulti ของเคย่า ซี ศูนย์ ทำให้เป็นตัวที่แปะธาตุน้ำแข็งได้ดีกว่าในกรณีนี้นั่นเองสำหรับกลุ่มดาวอื่นๆเนี่ยผมจะสรุปสั้นๆแล้วกันนะ ซี สี่ นั้นไม่ได้มีผลมากนัก แต่ก็เป็น C ที่ดีนะฮะ ulti มาง่ายขึ้น ส่วน ซี หก นั้นก็ดีแต่ว่าดีสำหรับทีมกายภาพเท่านั้น ฉะนั้นผมคิดว่า ซี สอง คือกลุ่มดาวที่ดีที่สุดแล้วแหละ ถ้าเราจะกดเอาคุ้มอะนะ แต่สิ่งที่โรซ่าทำให้ดีกว่าเคย่าก็คือ เราสามารถใช้โรซ่าเป็น reverse melt sub carry ได้ดีกว่านั่นเอง ที่เราเล่น melt ได้ดีกว่าเคย่าเนี่ยก็เพราะว่า ulti ของโรซ่านั้นมีตัวเลขที่ใหญ่กว่า การ melt ของเธอเลยดีกว่านั่นเอง และเราวนกลับไปที่คลิปตอนแรก ซึ่งในคลิปนี้มันคือทีมที่ผมว่าเหมาะที่สุดสำหรับตัวละครนี้แล้วแหละ มันคือทีม Reverse Melt ที่เน้นให้ตัวน้ำแข็งเป็นคน melt นั่นเอง ซึ่งในทีมนี้เราจะใช้เคย่าและโรซ่าบวกกับตัวไฟอีก สอง ตัวที่สามารถเล่น swap ได้เบเน็ตแล้วก็อีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวอะไรก็ได้ที่สามารถเล่น swap ได้นะครับ จะเป็นเซียงเหลียงดีลุกหรือคลีก็ได้เช่นกัน นี่คือ swap comp ที่กดเปลี่ยนตัวทุกๆวินาทีที่สามารถกดได้เลยแหละ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะกับโรซ่ามากๆ ส่วนตัวผมคิดว่าสาย carry นั้นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นัก เพราะโรซ่าเป็นตัวที่ต้องเปลี่ยนตัวบ่อยอยู่ดีนะครับ ถึงจะเล่นโรซ่า carry เนี่ย ในเมื่อเราต้องเปลี่ยนตัวบ่อยเนี่ย ผมเอาเธอมาเล่นใน swap comp เลยดีกว่า ซึ่งในทีมเนี้ย Big Damage ใช้ได้เลยแหละ เพราะเรา melt กันรัวๆเลยเนี่ย และผมก็เอาทีมนี้เคลียร์ สิบสอง สาม ห้องแรกได้ต่ำกว่า หนึ่ง นาทีด้วยนะครับ ด้วยเหตุประการนี้นะครับทำให้โรซ่าสาย melt swap comp นั้นเข้ามือผมมากกว่านั่นเอง และด้วยเหตุผลนี้ผมเลยคิดว่าเคย่ากับโรซ่านั้นจึงอยู่ระดับเท่าๆกัน ตอนแรกผมคิดว่าเคย่าดีกว่าในทุกเรื่องนะครับ แต่ว่าพอมาคิดถึงเรื่อง melt ด้วยก็เออโรซ่ามันก็ดีตามขึ้นมานะครับ เพราะในเรื่อง raw damage เนี่ยเคย่าเนี่ยจะแรงกว่าใช้ได้เลย แต่โรซ่าเราสามารถเล่น melt ได้ดีกว่า ทั้ง สอง ตัวนี้มีความเหมือนกันก็จริง แต่ก็มีความต่างกันอยู่นิดหน่อย ก็อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะเลือกใครไปใส่ไว้ในทีมไหน อยู่ที่เราแหละว่าจะเลือกตัวอะไร เราต้องการตัวผู้หรือตัวเมียเข้ามาอยู่ในทีมล่ะ เอฟและนี่ก็คือ first impression ของตัวละครนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่แค่วันแรกๆเท่านั้น มันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าตัวละครนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มไปมากกว่านี้แล้วแหละ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้าง simple นะฮะสำหรับเรื่องไกด์ของตัวละครนี้นั้น ใครอยากให้มีก็ลองคอมเมนต์ไว้นะ ถ้าคนขอมาเยอะผมจะทำคลิปไกด์ด้วยแล้วกัน แต่ถ้าสั้นๆก็คือก็บิวให้แรงเหมือนกับตัวละครอื่นๆที่เราบิวนั่นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปมากกว่านั้นนะฮะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยาก support ผมก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด sub กันไว้ด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าผมสตรีมใน twitch dot tv slash Arcanonz สตรีมทุกวันอังคารหนึ่งวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นนะครับ มีอะไรก็เข้ามาถามกันได้เลย หรือจอย Discord ผมได้นะครับ ลิงก์อยู่ใน description เลย วันนี้ผมไปแล้วจ้า บ๊ายบาย